สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนก็จะพามาชมกับต้นไม้ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ได้ดูนานเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเขาออก ลูกออกผลแล้วนะคะ เก็บรับประทานได้แล้วค่ะ มันก็คือต้น มัลเบอรี่นะคะ หรือภาษาบ้านเราเขาก็จะเรียกว่า ต้น หม่อน หม่อน หม่อนไหม หม่อนที่ใช้เลี้ยง เลี้ยงไหมนั่นเองนะคะ เลี้ยง เลี้ยงตัว ตัวหม่อนนั่นแหละค่ะ <laughs> จำไม่ได้เนาะ แต่ว่า เขาเก็บ เก็บใบไปเลี้ยง ไปเลี้ยงหม่อนนั่นแหละค่ะ อ่า ภาษากลางนะคะ เขาเรียกว่าต้นมัลเบอรี่นะคะ วันนี้เขาออก ออกหมากให้ ให้ ให้เด็ดชิมได้แล้วค่ะ โอ้ย สวยงามมากๆเลย ไม่ได้เก็บนาน ไม่ได้มานานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นผลไม้ ชนิดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม มีประโยชน์นะคะ คือมีวิตามินซีสูง แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีสารต้าน มะเร็งด้วยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ วิธีการเก็บผลไม้ชนิดนี้นะคะ ก็คือลูก ลูกสีดำนี้คือหวานนะคะ จะมีรสหวาน เดี๋ยว ชิม ก่อนนะคะ อืม สดๆจากต้นหวานจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีลูก ลูกสี สีดำแดงเนาะ ไหนเนาะนี่ อ่า มันมีแต่สีดำ เดี๋ยวให้น้องไม้มาเก็บนะคะ มีแต่สีดำเยอะมากเลยค่ะ อ่า ถ้าใครอยากกิน เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็ต้องชิม ลูกที่แดง ครึ่งหนึ่งแล้วก็ดำครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้จะมีรส เปรี้ยวหวานนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ อืม เปรี้ยวนิดนึง หวานนิดนึงค่ะ อร่อย อร่อย โอ้โห มีผลไม้ ตอนแรกนะคะที่ซื้อมาปลูก เอ่อ ต้นนี้ได้มาจากไหนเนาะ คือ ตอนที่ว่างงานนะคะ ครูแพนก็ ไปขายต้นไม้ค่ะ ขายซื้อมาประมาณสิบต้นนะคะ แล้วขายไม่หมดค่ะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ที่ หอพักนะคะ แล้ว กลับมาวันนี้นะคะ เขา มีลูกให้ชิมแล้วอ่ะ ดีใจมากๆเลย เพิ่งเห็นนะคะ ท่านผู้ชม ดีใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องไมค์มาเก็บนะคะ อันนี้คุณครูแพน ยังไม่เก็บนะคะ ให้น้องไมค์มาเก็บเอง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ